สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิทยาคสีนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแนะนำเป็น ด้วงคีมเนื้อทรายเชียงใหม่นะครับก็นี่เป็น EP ที่2แล้วที่แนะนำนะครับเพราะว่า EP นั้นยังไม่มีตัวเมียนะครับก็ไหนๆแล้วก็เอามาแนะนำเลยแล้วกันเดี๋ยวก็จะทับ /2 ไว้ให้นะ โอเคโอ้ยมันไต่นิ้วปะ โอเคก็เมื่อกี้มันไต่นิ้วนะครับก็เดี๋ยวเรามารีบ แนะนำรีบไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเจ้านี่นะครับอยู่นานชอบวิ่งเลยนั่นๆๆวิ่งแล้วชอบจริงๆโอเคถ่ายวันนี้เลยก็ได้ มา ก็สำหรับเจ้าด้วงคีมเนื้อทรายเชียงใหม่นะครับก็จะเป็น ด้วงคีมที่มีขนาดเล็ก <laughs> เล็กนะครับก็โอ้โหอะไรของแกปะเนี่ย ชอบจริงๆเลยว่ะ อย่างนี้ดีป่ะเนี่ย โอเค อยู่ไม่นิ่งเดี๋ยวจับน็อกน้ำแข็งแล้วไอ้ดวงบ่าเอ้ย ก็เจ้าด้วงคีมเนื้อทรายเชียงใหม่นะครับจะเป็นด้วงคีมที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นด้วงคีมที่ค่อนข้างจะ อยู่ ไม่ค่อนข้างอยู่ป่าสูงเลยแหละ ก็อยู่ทางภาคเหนือนะครับก็ตามชื่อเลย ก็ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับชื่อไชโคแมนตุสโอเคชื่อวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็น ไชโคแมนตุสพาหันเอนซิส เชียงใหม่เอนซิสนะครับ ชื่อมันแปลกๆนะ ชื่อมันบอกว่ามีที่พาหันเป็นชนิดของพาหันนะครับ แต่ชนิดย่อยดัน บอกว่าเชียงใหม่เอนซิส กวนตีนนั่นเราอ่ะ ก็ชนิดนี้ครับพบได้ที่ไทยนะครับแล้วก็ฝั่งตอนเหนือครับแถวๆนั้นแหละแถวๆที่ติดกับเชียงใหม่น่าจะมีอยู่บ้างนะสำหรับเนื้อทรายเชียงใหม่ แล้วก็สำหรับอีกชนิดย่อยหนึ่งน่าจะอยู่แถวอินโดมาเลแหละครับ มาดูตัวเมียกันเลยครับตัวเมียก็จะเป็นหัวสีแดงอกแบบ2แถบนะครับแล้วก็ปีกแบบด้วงคีมเหลืองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็มีขนาดเล็กมากเลยครับเดี๋ยวให้ดู เทียบกับนิ้วก้อย นะครับ เล็กกว่านิ้วก้อย ก็บอกแล้วครับมันเป็นด้วงคีมขนาดเล็กนะครับถามว่าราคาสูงไหมก็ ค่อนข้างสูงเลยแหละครับ แต่ถ้าเทียบกับไอโซพอดแล้วก็ <laughs> เบาหวิวเลย เฮ้ยลงไปหน่อยฉันได้ถ่ายให้ได้นี่ประมาณนี้ครับ ก็สีตัวก็ประมาณนี้แหละครับก็เป็นโทนสีนี้ครับ ไปไหนนายไปไหน โอ้ยตกซะละ เดี๋ยวให้ดูด้านท้อง ลงก่อนลงก่อน โอเคมาแล้วจ้ะ นี่ครับด้านท้องของเขานะครับจะเป็นสีแบบ นี้เลยแววๆนะครับเป็นสีทองแดงส่วนตัวเมียก็สีเดียวกัน นะครับด้วงชนิดนี้ก็ใครเพาะนะครับแนะนำให้ใช้อุณหภูมิเย็นๆนะครับ เลี้ยงรวมเลยก็ได้มันไม่ดุ อันนี้ผม เลี้ยงใน28ถึง30บวกนิดๆนะครับก็ยังรอดอยู่ แต่ว่าถ้าจะให้เพาะหรือเลี้ยงหนอนนะครับต้องประมาณ25ถึง27กำลังดีเลยครับ ไม่สินั่นมันไม่กำลังดีนั่นคือพอรอด ให้พอให้ดีก็คือ22ถึง25ครับทั้งปีคงไม่ได้ครับ จะเลี้ยงรอดเลยก็เขาบอกว่ามันไม่ได้เลี้ยงยากมาก หนอนก็ไม่ได้ ตายง่ายขนาดนั้นด้วยสำหรับเนื้อทรายเชียงใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ ขายหรือยังไงดีนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจก็ลองทักเพจมาได้ครับก็ราคาก็ครึ่งพันนะครับประมาณนั้นแหละ550นะครับก็ช่วงนี้ก็จะเลิกเลี้ยงด้วงแล้วครับก็ไม่ได้เลิก 100% นะ เลิกทำแล้ว มันเยอะเกินแล้วมันลำบากครับผมเพราะ แต่ละทีก็อาจจะไม่ได้บ้างผสมไม่ได้บ้างตายก่อนบ้างนะ อย่างไทฟอนเนี่ยผมกะว่าผมจะรีวิวใช่ป่ะสุดท้ายอู้นั่นไงจะบินละสุดท้ายก็ตายครับนั่นแหละผมก็เลยท้อละเลี้ยงด้วง เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับ วันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย